ฮะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนด้วยเลยนะคะ ก็วันนี้อ่าคลิปนี้จะไม่มีอ่ามีการทำคอนเทนต์อะไรนะคะ คือคลิปนี้จะมา ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะช่องของเรานะคะได้เดินทางมาอ่า หกร้อย subscribe แล้วนะคะ ทุกคนเดินทางมาเป็น หกร้อย subscribe แล้วนะคะ ซึ่ง ตอนนี้คือตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้เข้าดูในช่องเลยนะคะ ไม่ได้อัปเดตไปทางนั้น เพราะว่า เราติดทำงานนะคะ แล้วแบบการบ้านคือเยอะนะคะ ตอนนี้ก็คือดีใจมากๆที่ถึง หกร้อย subscribe แล้วนะคะ ก็คือล่าสุดเพิ่งนั่งแบบบ่นอยู่คนเดียวว่าเออมันจะถึงหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตอนแรกอะมัน ห้าร้อย กว่านะคะ แต่ว่าเราก็แบบเออมันคงไม่ถึงหรอก มันคงจะแบบยากที่จะถึงนะคะ แต่ว่าสรุปแล้วนะคะ ทุกคนมันก็ถึงนะคะจนได้นะคะ ก็นะคะเราแบบดีใจมากนะคะ คือแบบ จริงๆแล้วเราไม่คิดว่ามันจะถึงนะคะ เพราะว่า ช่องเรามันเป็นช่องที่แบบเกี่ยวกับพวกของเล่นเนาะ แล้วคืออยู่ๆก็มาแบบว่าเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็พยายามที่จะทำอะไรให้มันหลากหลายมากขึ้นนะคะ พยายามที่จะทำอะไรให้มันแบบว่าไม่จำเจมากเกินไปเนาะ เออ ก็แบบ พยายามหาอะไรลงนะคะ ทุกคนแบบเปลี่ยนคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็คือตอนนี้ มี plan ว่าจะทำพวกคลิป reaction ให้เยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะต้องหาเวลาอัดนะคะ แล้วก็แบบนะคะ <laughs> ก็คือช่วงนี้ก็อาจจะหายหายบ้างนะคะ ทุกคน เพราะว่า ด้วยที่เราขึ้นมหาลัยแล้วมันก็จะมีเอ่อภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงนะคะ ที่จะต้องทำอย่างมากนะคะ ก็เลยอาจจะแบ่งเวลาได้ไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ว่าแบบในการมาลงคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็นะคะยังไงเราก็จะพยายามที่จะมาลงคลิปเนาะในช่องนะคะ จะไม่ปล่อยให้มันว่างเกินไปนะคะ ก็ ค่ะทุกคนคือตอนนั้นตื่นเต้นมาก <laughs> เพราะว่าเพิ่งเข้าไปดูแบบในเอ่อ YouTube Studio แล้วแบบมันแจ้งเตือนว่าแบบหกร้อยซับแล้วนะ คือ ดีใจมาก ก็นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อ่าอีกทีนึงขอบคุณทุกคนจริงๆ คือที่เข้ามาติดตามเรานะคะ แบบขอบคุณมากจริงๆ คือ โห <laughs> พูดไม่ออกนะคะ ก็คือถึงช่องเรามันจะไม่ได้เอ่ออัปเกรดหรือว่าพัฒนาแบบเหมือนช่องอื่นๆ หรือว่า เอ่อในการทำคลิปแบบดีขนาดนั้น แต่ว่าเราก็พยายามนะคะ เพราะว่าเราทำอะไรด้วยตัวคนเดียวเนาะ มันก็อาจจะแบบไม่ได้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร active มากมากเหมือนช่องอื่นแบบว่าตัดต่อดีหรือว่าคอนเทนต์คลิปดีอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราทำช่องคนเดียวนะคะ มันก็อาจจะไม่ค่อย นิดนึงนะคะ มันก็อาจจะคอนเทนต์มันก็อาจจะแบบไม่ค่อยแบบหลากหลายเท่าไหร่ แต่ว่าก็พยายามนะคะ ที่จะหาคอนเทนต์สนุกๆมาให้เพื่อนดูกันเนาะ ก็นะคะ ช่วงนี้ก็เราอาจจะ ลงคลิปช้านิดนึง แต่ว่าก็จะพยายามลงนะคะ <laughs> ก็ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามกันแล้วก็ เออโหตื่นเต้น <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ เราสัญญาว่าจะทำ คลิปให้ดีขึ้นนะคะ แบบในหน้าอนาคต future ข้างหน้านะคะ จะพยายามมา <laughs> จะพยายาม พัฒนาช่องให้มันดีกว่านี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะก็วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ บ๊ายบาย ยุ่ง ฉันดีใจมาก